เมื่อเช้านี้ มัธยมแสดเหลืองในสาย มัธยมแสดเหลืองชนะมา เด็กหลังปั๊มบี วัย รวมเพื่อน เอฟ ซี อ้าว คู่นี้นี่รวมเพื่อน เอฟ ซี มีหนึ่งคะแนนนะโอกาสเข้ารอบแล้วแบบนี้ เอาละสิครับแบบนี้ครับ เออ รวมเพื่อน เอฟ ซี กับมัธยมแสดเหลือง โอ้โหครับ โอ้เอาละสิครับรวมเพื่อนขอแค่ไม่แพ้ครับกอดคอเข้ารอบครับกับแสดเหลืองครับ อ่ะตามโปรแกรมแบบนี้เลยครับ มัธยมแสดเหลืองนี่เข้าอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าจะเข้าเป็นที่หนึ่งที่สองแล้วครับ รวมเพื่อนขอแค่ไม่แพ้ครับเข้ารอบครับ อ่าเอาแบบนี้เลยครับชนะเข้ารอบครับขอแค่ไม่แพ้ครับ มัธยมแสดเหลืองจะแพ้จะชนะจะเสมอเข้ารอบอยู่แล้วครับแต่อยู่ว่าจะเข้าไปที่เท่าไหร่แล้วครับ เอาละครับนี่คือสิ่งที่ต้องการครับโอ้โหสุดยอดครับ ทีมงานรวมเพื่อนครับสมชื่อครับ ชุดแข่งนี้พร้อมกันเหลือเกินครับแต่ละคน <laughs> สีเสื้อมันไม่ได้ครับลูกสีขาวมันไม่ได้เลยลูก ต้องหาสีเสื้อที่มันโซนโทนเดียวกันนะฮะเอาให้มันได้หน่อยลูก สีเสื้อมันไม่ได้เลย มันแบกไปหน่อยครับ หาสีเสื้อชมพูฮะอ่า อ่า อย่างน้อยๆต้องเป็นเป็นโทนเดียวกันครับเป็นโทนเดียวกันเอาละครับตอนนี้ครับ รวมเพื่อน เอฟ ซี ครับในชุดสีชมพูครับพบกับมัธยมแสดเหลืองครับ ตอนนี้นี่มัธยมแสดเหลืองมีสามคะแนนครับรวมเพื่อนมีหนึ่ง หนึ่งคะแนนครับ แต่ก็คือยังไม่ชัวร์นะครับแบบนี้ฮะ หากพลาดท่าแพ้มานี่ จะกลายเป็นรวมเพื่อนกับ เด็กหลังปั๊มบีต้องมาจับฉลากเข้าเป็นที่สองครับเอาละครับครับ ตอนนี้นี่เด็กหลังปั๊มก็ต้องลุ้นคู่นี้ด้วยนะครับ เด็กหลังปั๊มนี่ภาวนาเลยครับตอนนี้ครับแสดเหลืองให้ชนะไปเลยครับ จะได้ไปวัดดวงกับรวมเพื่อนนะ ทุกอย่างเป็นไปได้ครับแบบนี้ครับบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในครับ แสดงว่าเด็กหลังปั๊มบีนี่ก็ยังไม่ตกรอบนะฉะนั้นต้องลุ้นคู่นี้ด้วยฮะ โดนบีบนะครับแบบนี้โดนบีบนะครับแล้วนั่นไงครับโดนไหม โดนไหม โดนไม่โดนโดนไม่โดนแม่ยังไม่ได้ครับกรรมการให้เป็นเตะมุม เอ ยกมงแม่เหินไปหน่อยครับลูกนี้ครับบอลออกหลัง บอลตั้งเตะจากหน้าประตูครับของ รวมเพื่อน เอฟ ซี ยกมาจังหวะนี้ครับแม่ทิ้งไว้ ใครที่ดูในออนไลน์นะฮะหากท่านหาไม่เจอใน Facebook นี่ไปที่ YouTube เลยนะฮะ เพราะว่ามันมีบางคู่นะฮะที่ YouTube ไทยทาง Facebook มันตัดออกไปโดยอัตโนมัติฮะ แต่ในช่วงช่องทางของ YouTube นี่ไม่หายฮะมีทุกคู่ที่ไลฟ์สด ส่วนใน Facebook Live นี่มีบางคู่ที่มันจะหายไปโดยอัตโนมัติด้วยฮะประมาณนั้นนะฮะ ฉะนั้นก็ไปติดตามหรือว่าไปดูย้อนหลังไปได้ที่ช่องแดงนะฮะตอนนี้ รวมเพื่อนรวมเพื่อนรวมเพื่อน รวมเพื่อน มัธยมแสดเหลืองมายังไหลแล้วบอลวิ่งแม่ เป็นบอลของมัธยมแสดเหลืองครับ ทุ่ม คืนหลังกลับมา แสดเหลืองก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรีบอะไรประมาณนั้นแหละครับแหม แต่เด็กหลังวัดนี้นี่ต้องโอ้โหกระชากมาจังหวะนี้ลง โอ้ทำไมมันลมแรงอย่างเงี้ยตอนนี้ ขาดอ่ะ อันไหนขาด นี่เหรออ๋อนี่ขาดแล้ว ไหลไปครับมัธยมแสดเหลือง หักเข้ามาอ้าวแล้วออกหลังไปแล้วครับกรรมการบอกออกหลังไปแล้ว เล่นออกมาครับจังหวะนี้ โอ้โหครับสนามหนึ่งเขาเชียร์อะไรกันครับตอนนี้ฮะ <laughs> มัธยมแสดเหลืองยกมาจังหวะนี้ปล่อยบอลตกพื้นกะจังหวะยากเอาแล้วครับมัธยมแสดเหลืองเล่นได้ รวมเพื่อน รวมเพื่อนดึงออกไป รวมเพื่อนแหวกเข้ามาหักเข้ามาด้านในเอาแล้วครับหลอกครับหลอกคู่แข่งครับ หลอกคู่แข่งแล้วก็ หลอกตัวเองไปในตัว เอามาได้ต่อครับ แสดเหลืองไป มัธยมแสดเหลืองไหลออกไปทางกาบขวาแล้วปั๊มไม่ได้ครับ อย่างได้อยู่แล้วยกไหมไม่ได้หักเข้ามา จี้แล้ว แถวสองไม่โอ้โห โอ้จอจอครับ จอจอครับแต่ยังไม่ได้ครับแม่เป็นไปได้ครับไม่อยากจะเชื่อ แม่ถ้าเป็นพี่เอิญพีเกนี่ยิงเข้าไปแล้วครับ ไม่ใช่เข้าตาข่ายนะเรื่องฮะเข้าคูคลองหนองน้ำเลย <laughs> เออ เอาแล้วครับยาวๆเข้ามือผู้รักษาประตูของมัธยมแสดเหลืองแล้วเล่นเร็วมาปล่อยบอลตกพื้นเก็บไปได้ครับรวมเพื่อน รวมเพื่อนมา รวมเพื่อนระวังครับระวังเอาแล้วครับตอนนี้มัธยมแสดเหลืองมัธยมแสดเหลืองไปเองไปเองได้ได้จี้เข้าหาจี้เข้าหาหลักเข้ามาเข้ามาแล้วโอ้โห เป็น super save ครับจังหวะนี้ครับ ยก โมมา อยู่ไกลไม่ได้ครับแถวนี้ยังไกล ปั๊ม ไม่ได้ครับจังหวะนี้ หักเข้ามาไหม พิงไว้พิงไว้โอ้ไม่ได้ครับ กรรมการให้เป็นบอลออกหลัง นอนเพิ่งตื่น ยกมาจังหวะนี้ครับ ได้ไหมแม่ไม่ได้ครับ เก็บได้ ระวังครับระวัง พิมพ์กันไว้อยู่อย่างได้อยู่เอาแล้วครับมัธยมแสดเหลือง มัธยมแสด ระวังครับระวัง ระวังแล้ว หักเข้ามา เอาแล้วครับตอนนี้ยังได้อยู่พิงไว้ พิงไว้พิงไว้เอาแล้วครับเอาแล้วครับมาต่อ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เอาบอลหลุดเท้าครับ บอลหลุดเท้าแล้วบอลหลุดเท้าแล้ว เคาะได้ไหมยิงโอ้โห แม่ เกือบได้เหมือนกันครับจังหวะนี้ครับ เป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูครับของรวมเพื่อน เอฟ ซี รวมเพื่อน เอฟ ซี หากสกอร์จบแบบนี้นี่กอดคอกันเข้ารอบนะฮะ แต่ถ้าเป็นแสดเหลืองชนะขึ้นมานี่ รวมเพื่อนต้องไปวัดดวงกับเด็กหลังปั๊มเบียร์
ขออนุญาตครับพ่อเอฟครับ ขอเรียนเชิญผู้จัดการทีมสิงห์ประโดดครับ จับฉลากกับ สุรศักดิ์โยธินครับเป็นชิงลำดับที่หนึ่งที่สองครับ
ฟรีคิกของรวมเพื่อน ยก มาแหม่ ไม่ได้ครับจังหวะนี้ กลายเป็นบอลของ มัธยมแสดเหลืองครับ มัธยมแสดเหลือง มัธยมแสดเหลืองครับแต่จังหวะนี้ ยังได้อยู่ เรียบร้อยไหมไม่ได้ครับ หัวออกมายังไม่ได้ครับแม่ ทิ้งออกหลังไป ใจเป็น ยกมาอ้าวเจ็บได้เฉยครับจังหวะนี้แม่โอ้ย ยกยาวยาวออกมาครับ พิงไว้ พิงไว้โอ้โห สู้ได้ดีครับรวมเพื่อนครับ แล้วกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อครึ่งหลังครับใน
สิบหกปี โยธิน สุรศักดิ์โยธินเป็นที่หนึ่งครับ
โยธินนะ
อ่าสิงห์ประโดกเป็นที่สองครับ
โอเคครับ อยู่สิบหกปีจับฉลากเมื่อกี้นี่สุรศักดิ์โยธินนะฮะเป็นที่หนึ่งครับสุรศักดิ์โยธินเป็นที่หนึ่งแล้วก็สิงห์ประโดก สิงห์ประโดก เอาละแบตหมดเตะใครเตะปลั๊กไฟไหมใครเตะปลั๊กไฟเราไหมปลั๊กไฟดับ ปลั๊กไฟดับอ๋อมาแล้ว โอเคมาแล้ว เอาแล้วครับสิงห์ประโดกเป็นที่สองนะฮะ สุรศักดิ์โยธินเป็นที่หนึ่ง หลังจากจบคู่นี้ก็จะเป็นรอบสองนะเดี๋ยวข้างล่างเราจะแจ้งให้ทราบนะว่าใครเจอใครครับในคู่แรกนะ ในรอบที่สองในรอสักครู่ครับ อ่ะมาต่อครับในนัดสุดท้ายของรอบแรกครับ รวมเพื่อนกับมัธยมแสดเหลืองครับ ตอนนี้สกอร์แบบนี้กอดคอกันเข้ารอบครับ เด็กหลังวัดบีตอนนี้นั่งลุ้นแล้วครับเมื่อไหร่มึงจะยิง <laughs> เด็กหลังวัดบีตอนนี้นั่งมองนั่งลุ้นแล้วครับ เออ ไปเล่นสนามนั้นได้ มาต่อครับ เรามาจังหวะนี้เอาแล้วครับจังหวะนี้ ยังได้ ไหล เอาแล้วครับหักเข้ามา เอามัธยมใส่เหลืองพลาดเอาแล้วครับรวมเพื่อนแม่รวมเพื่อนชนะมานี่รวมเพื่อนขึ้นเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ รวมเพื่อนจะเข้าเป็นที่หนึ่งทันทีเลยนะครับถ้ารวมเพื่อนชนะมาครับ แม่ นะครับเตะทิ้งไว้ก่อนเลยครับปลอดภัยครับแม่ เอาปลอดภัยไว้ก่อนครับจังหวะนี้ไม่ลุ้นแล้วครับ ไหลเข้ามาด้านใน มัธยมแสดเหลือง ล็อกยิงไม่ได้ครับโอ้โห กลายเป็นบอลของ รวมเพื่อน เอฟ ซี รวมเพื่อน เอฟ ซี ยกมาจังหวะนี้เก็บไว้ได้ ยังเป็นบอลของมัธยมแสดเหลืองครับ มัธยมแสดเหลืองเอาโอ้ยโดนผู้เล่นของรวมเพื่อนแย่งได้ก็เอาแล้วครับรวมเพื่อนครับ รวมเพื่อน รวมเพื่อนยกกลับมาเหมือนกันครับกลับคืนมาหลังตั้งโซนกันใหม่ หักโอ้โหข้ามฟากแบบนี้ครับข้ามฟากแบบนี้ ข้ามฟากแบบนี้เอาตัวแม่ยังเอาตัวรอดมาได้ครับเตะทิ้งไปก่อนแล้วแบบนั้นนะ อ้าวยังได้เป็นบอลทุ่มด้วยครับ กลายเป็นบอลของรวมเพื่อน เอฟ ซี ทุ่มใกล้ๆหักเข้ามา ยกมาจังหวะนี้ครับไม่มีใครครับ หักเข้ามา ไหลกลับไปใหม่ครับตั้งโซนเหลาแล้วครับแบบนี้ไปได้ที่แล้วครับแบบนี้มัธยมแสดเหลืองมัธยมแสดเหลืองแต่สวยครับ มีตัวเติมแม่ช้าไปนิดนึงยังได้อยู่ ยังได้อยู่ หักขึ้นมาเป็นบอลของมัธยมแสดเหลืองครับยังได้ ถึงแถวสองเข้าทาง รวมเพื่อนรวมเพื่อนหัวทีเดียวมาเก็บไปได้ ระวังครับระวัง ไหลเข้ามาด้านใน ตั้งโซนแล้วไหลอีกครั้งแม่ มันกักกักกันครับจังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของรวมเพื่อน เอฟ ซี ครับ
ทีมอะไร โตโน่ steal นักเตะหนึ่งคนเนาะ ขอเอฟครับ
ครับ
ทีมโตโน่หินอ่อน steal นักเตะหนึ่งคนครับ
โตโน่หินอ่อนสตีลเตะจากทีมไหนครับ
แบดบอยครับ
ดาร์กบอย เอาละครับมีการ skill ตัวนักเตะครับโตโน่หินอ่อนครับ skill ตัวนักเตะของดาร์กบอยหนึ่งคนครับ มูลค่าแค่สองใบแดงเท่านั้นครับกับหนึ่งคนครับ ทีมงานฝ่ายจัดเราลงชื่อไว้ให้เรียบร้อยครับ โตโน่หินอ่อนครับเอาละครับมีการ skill ตัวนักเตะได้แล้วทั้งสองรุ่นสองทีมนะ ทีมละถึงสองคนเลยนะครับ ใครอยากได้ตัวนักเตะทีมไหนที่ร่วงตกรอบไปแล้วที่สามารถ skill ตัวนักเตะหรือพูดง่ายๆก็คือซื้อตัวนักเตะเข้าทีมได้ครับ มูลค่าแค่สองใบแดงเท่านั้นครับถือว่าถูกมากครับกับการ skill ตัวนักเตะของฟุตบอลเยาวชน ยังได้ มาได้ กีเข้ามา ทันไหม หักเข้ามาสับหลอกหักได้ อัดเข้ามาแล้วโอ้โห ปัดออกมาครับเอาแล้วครับ แถวสองเป็นของรวมเพื่อน รวมเพื่อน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 แล้ว รวมเพื่อนมาแหมรวมเพื่อนไม่สนแล้วครับตอนนี้ครับ บังได้อยู่ครับผู้สู้ได้ครับ ใช่ไหมฮะโอ้นี่ฮะเรื่องราวว่าทีมงานรวมเพื่อนเด็กๆสิบสี่ปีทั้งนั้นแหละฮะ สู้ได้ขนาดนี้ครับ เออไม่เหมือนพีเกครับสิบสาม สิบสี่ขึ้นไปได้สิบแปดครับโอ้ แพ้สองนัดแรกครับตกรอบไปแล้วครับ <laughs> หานกล้ามากครับ แหมสิบสามสิบปีสิบสามสิบสี่ยังเอาตัวไม่รอดขยับขึ้นไปเล่นสิบแปดครับ <laughs> เออ <laughs> บอลตั้งเตะจากหน้าประตูของรวมเพื่อนครับแหมไม่เร่งไม่อะไรครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจบคู่นี้แล้วเราจะสามารถประกาศผลได้ทุกคู่ฮะเราจะแจ้งพร้อมๆกันเลยนะครับ เตรียมความพร้อมไปเลยก็ได้ครับในคู่แรกทั้งสองสนามครับเดี๋ยวจะให้ข้างล่างเราแจ้งให้คู่แรกครับเตรียมความพร้อมไปเลยครับ สำหรับ อ่า เอาเลยครับไมค์ข้างล่างไง ประกาศเลยให้เขาได้เตรียมตัวคู่แรกอ่ะ <laughs>
ขออนุญาตครับพ่อเอฟครับ ในคู่ถัดไปนะครับในรอบที่สองนะครับสนามที่หนึ่งครับ แมวหมูสดนะครับพบกับ เฮียโตยนะครับในสนามที่หนึ่ง ส่วนในสนามที่สองครับโรงเรียนนนทไทยครูรุพบกับผู้วิทยาเตรียมตัวให้พร้อมครับ และฝากประชาสัมพันธ์ครับทีมไหนอยากที่จะ สตีลตัวนักกีฬาครับ แจ้งที่โต๊ะกองอำนวยการได้เลยครับ แต่ทีมสติลทีมนักเตะอื่นที่ตกรอบแรกไปนะครับก็สามารถสติลได้นะครับ ค่าสติลตัวละสองร้อยบาทเท่านั้นครับ
แจ้งเลยนะครับสนามหนึ่งนี้จะเป็น สนามหนึ่ง สนามสองนะฮะแล้วก็แจ้งเลยนะใครที่ต้องการ skill ตัวนักเตะครับ สามารถมาแจ้งได้ที่โต๊ะกองอำนวยการเลยนะครับ สนามหนึ่งนี่เป็นคู่แรกคือทีม
แมวหมูสดพบกับเฮียโตยครับ
แมวหมูสดพบกับเฮียต่อยฮะเฮียต่อยครับสำหรับคู่แรกครับสนามที่สองครับ
โนนไทยคุรุ
โนนไทยคุรุอุปถัมภ์สองครับพบกับ
ผู้วิทยาครับ
ผู้วิทยาครับเตรียมความพร้อมเลยครับในคู่ต่อไปรอบที่สองแล้วครับ พี่แม็กพี่แม็กอยู่ไหนวะ อ๋อ พี่แม็กไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
พอเอฟครับฝากประชาสัมพันธ์ครับในรอบ หกทีมรุ่นอายุครับ มีทีมการนำ สัญญา ขออนุญาตพ่อเอฟครับ ทีมรุ่นอายุสิบหกปีนะครับพ่อเอฟ เรามีทีมการนางฟ้าหนึ่งทีมครับถ้าทีมไหนตกรอบในรอบที่สอง
ครับ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับในรุ่น ยู สิบหก นะฮะ รอบที่สองนี่เรามีหกทีมนะฮะใครที่แพ้ในรอบที่สองฮะ เราจะมีการ์ดนางฟ้าหนึ่งใบครับเพื่อที่จะไปต่อในรอบรองชนะเลิศนะครับ เรามีการ์ดนางฟ้าหนึ่งใบสำหรับ ยู สิบหก นะครับ เพื่อที่จะไปต่อใน รอบต่อไปครับโอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครับ เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสำหรับรวมเพื่อนกับมัธยมแสดเหลืองครับแบบนี้ก็ กอดคอกันเข้ารอบครับ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อรอบที่สองครับทั้งสองสนามครับ